สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของที่ gran Canaria นะคะ ที่สามา แต่สาก็มาอยู่บนโรงแรมที่สูง ถ่ายให้เพื่อนๆดูทางถนนที่ไปทางโน้นเห็นไหมคะ อันนั้นที่เป็นถนนแล้วก็มีตึกอยู่สามตึกตรงโน้นที่เป็นเหมือนโรงแรม แต่โรงแรมตรงโน้นน่ะมันไม่มีคนเลยนะคะ ปิดที่สาเคยทำคลิปลงไปแล้วเนาะว่ามันจะเป็นเหมือนโรงแรมแล้วก็ไม่มีคนอยู่ แต่โรงแรมที่สามาพักอยู่นี่ก็คนก็เต็มนะคะ นี่สาก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่ถ่ายลงไปเนาะว่าเป็นยังไงที่ลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปทางนู้นเห็นไหมคะ ก็สวย สาก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู มันก็ไม่มีต้นไม้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่เนาะ แต่ตรงตึกสีขาวๆนะเห็นไหมคะ อันนี้ด้านล่างนี่จะเป็นตรงที่จอดรถเนาะ ตรงตึกสีขาวๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าคิดว่าเป็นเหมือนห้องแถวนะคะ ที่คนเขาอยู่เนาะไม่ใช่โรงแรมนะคะ ฝั่งโน้นไม่ใช่โรงแรม เพราะว่าสาเห็นตอนกลางคืนเขาก็จะมีไฟระยิบระยับเหมือนที่บ้านธรรมดานะคะแต่อันนี้ก็ฝั่งนี้ อันนี้ก็คือโรงแรมที่สาอยู่นะคะ ที่สาพักอยู่ มันก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางเดินอันนั้นเป็นพนักงานทำความสะอาด เมื่อกี้สาอยากไปถ่ายอีกด้านหนึ่งมันไม่ได้ แล้วก็มองลงไปด้านล่าง <laughs> อันนี้ตรงด้านล่างนี่นะคะ เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็มีรถบัสอะไรที่เขาจะมาส่งคน อันนั้นก็ตรงจะเป็นตรงหน้าโรงแรมนะคะ หน้าประตูโรงแรม อันนี้สาก็ขึ้นมาอยู่ชั้นสูงที่สุดแล้วนะคะ สาก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู ก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็สวยนะคะ ก็น่าเที่ยวอยู่ เห็นไหมที่เขาทำอันนั้นเขากำลังซ่อมแซมอยู่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กับการเที่ยวของเราว่าที่ไหนเนาะแต่สาก็จะเขียนลงไปว่าเป็นที่ไหนเนาะ แต่สาก็บอกว่าสเปนเนี่ย อันนี้มันเป็นสเปนแบบทางใต้นะคะ ไม่ใช่ที่บาร์เซโลนาหรืออะไรทางโน้นเนาะ ทางโน้นมันไกล ก็หลายชั่วโมงอยู่ไปทางโน้นนะคะ อันนี้ก็เป็นที่สเปนทางใต้ค่ะ ไปก่อนค่ะ กับบรรยากาศของเราที่สวยๆนะคะ